สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ จากเพจเครื่องหนังจระเข้ขุนเดช KD Crocodile นะครับและในช่องทาง YouTube บริษัทดงเครื่องหนังขุนเดชจำกัดนะครับเราคือโรงงานกระเป๋าหนังจระเข้เกรดเพื่อการส่งออกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขุนเดชนะครับจะมารีวิวกระเป๋าแบรนด์สัญชาติไทยนะครับจาก วัตถุดิบหนังเกษตรกรจากเกษตรกรไทยและ โรงตัดเย็บนะครับจากฝีมือคนไทยเรานะครับและบริษัทดงเครื่องหนังขุนเดชจำกัดนะครับเราคือโรงงานผู้ผลิตเกรดเพื่อการส่งออกนะครับวันนี้จะมาเปิดจองรีวิวกระเป๋าเอกสาร A4 หีบสมบัตินะครับสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามีความหรูหรา luxury มากที่สำคัญรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สำหรับคนที่ต้องการกระเป๋าหนังจระเข้แท้นะครับที่มีรูปทรงในการใช้งานนะครับมีเอกลักษณ์ตัวตนนะครับและไม่เหมือนใครดังนั้นรุ่นนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับที่สำคัญนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าจะถือใช้งานนะครับก็ดูมีความ ทะมัดทะแมงนะครับดูความหรูหรานะครับที่สำคัญรุ่นนี้นะครับมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับกว้างเฉพาะตัวเมนกล่องนะครับ12 นิ้วนะครับส่วนกว้างสูงสุดซ้ายขวานะครับจะอยู่ที่ 14 นิ้วนะครับสูง 9 นิ้วนะครับตัวนี้สามารถใส่แฟ้มเอกสาร A4 ได้ใส่แท็บเล็ต iPad ขนาด 11 นิ้วได้นะครับที่สำคัญยังสามารถใส่กล่องปูนเพื่อที่ไปสนามยิงปูนซ้อมปูนได้นะครับดังนั้นรุ่นนี้บอกเลยว่าทะมัดทะแมงมากๆนะครับที่สำคัญมีน้ำหนักที่เบานะครับเพียงแค่ 6 ขีดเท่านั้นนะครับแต่มีความหรูหรา มีความแข็งแกร่งนะครับที่สำคัญตัดเย็บจากช่างฝีมือระดับตำนานของประเทศไทยเลยนะครับที่สำคัญรุ่นนี้ประกอบไปด้วย accessory นะครับตัวอะไหล่นะครับเยอะมากๆเลยช่องหน้านะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ช่องหน้านะครับสามารถใส่ accessory ใส่ของเพิ่มเติมได้ทั้ง2ช่องนะครับแล้วก็ช่องซ้ายขวาก็จะมีให้อีกอย่างละ1ช่องนะครับรวมทั้งหมดเป็น4ช่องฟังก์ชันการใช้งานนะครับที่สำคัญนะครับหมุดแต่งกระเป๋านะครับของเราเป็นงานเย็บมือทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็น detail ของงานที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์และตักลักษณ์มากๆเลยนะครับหีบสมบัติรุ่นนี้นะครับจะมีหมุดตัวขอบกันกระแทกก้นนะครับเพื่อเพิ่มความหรูหรานะครับที่สำคัญเราลง scale center กลางท้อง1ตัว1ใบนะครับแต่ตัวนี้ใช้จระเข้ถึงเกือบ2ตัวเลยนะครับที่สำคัญเรามีสายนะครับ รองบ่าให้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มน้ำหนักสำหรับลูกค้าที่ต้องการพกของหนักๆนะครับตัวนี้เป็นซิปคู่ two way นะครับเปิดขยายออกมาด้านในนะครับเปิดมาเป็นช่องโล่งๆซับด้วยหนังวัวมีช่องล้วง1ช่องช่องซิปในใส่ของสำคัญเพิ่มเติมอีก1ช่องนะครับที่สำคัญ รุ่นนี้ของเรานะครับมีลูกล็อกกุญแจให้ด้วยนะครับสำหรับล็อกกุญแจตรงด้านซิปนี้นะครับเราใช้กุญแจโซโลแถมให้เลยนะครับความสวยงามต้องบอกก่อนเลยว่าสวยจริงๆสำหรับกระเป๋า A4 หีบสมบัติรุ่นนี้นะครับฝากติดตามรุ่นนี้กันด้วยนะครับจากราคา 19,000 บาทวันนี้เฉพาะลูกค้าที่จองนะครับ 7,998 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ สีพิเศษนะครับ บวกเพิ่ม 1,000 นะครับ หลังจากงานเสร็จแล้วหลังจากเดือนสิงหาคมนี้นะครับ เราจะขอขยับเป็นราคาปกติอยู่ที่ 12,888 บาทนะครับ ท่านไหนจองภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ผมจะให้ราคาเพียง 7,998 บาทสำหรับสีธรรมดา ตัดขอบแดงบวกเพิ่ม 500 สีพิเศษบวกเพิ่ม 1,000 นะครับ ฝากรุ่นนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ไปรุ่นที่ 2 ต่อเลยนะครับ ที่จะเปิดจองนะครับ รุ่นนี้คือ Shopping Big Bag ไซส์ใหญ่ ๆ เลยนะครับ เป็นช้อปปิ้งที่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ เพราะว่ามีความกว้างถึง 21 24 นิ้วหรือ 60 เซนนะครับ แล้วตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เป็น 2 แบบนะครับ อารมณ์จะให้เป็นเหมือนช้อปปิ้งคล้ายๆกับถุงอีเกียนะครับ รุ่นนี้ผมนะครับลงสเกล center กลางท้องหนังจระเข้ไซส์ใหญ่นะครับ ลงกลางท้องอย่างนี้เลยนะครับ 1 ตัว 1 ใบนะครับ ราคาอยู่ที่ 9,998 บาท จากราคา 12,998 บาทนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าสามารถปรับได้เป็น 2 ทรงนะครับ จะเป็นช้อปปิ้งปากกว้างก็ได้ หรือจะเป็นช้อปปิ้งแบบเล็กแบบนี้ก็ได้นะครับ รุ่นนี้สามารถมีstep แม่เหล็กนะครับ ดูดเพื่อปรับทรงกระเป๋าได้แบบนี้เลยนะครับ ปรับได้เป็น 2 ทรง งานหรูหรา luxury มาก ลงสเกลกลางท้องนะครับ ก็สามารถปรับเป็น shoulder bag ก็ได้ หรือจะสะพาย cross body ก็ได้นะครับ เพราะเรามีสายสะพาย cross body ให้อีก 1 เส้นนะครับสำหรับช้อปปิ้งรุ่นนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กระเป๋าช้อปปิ้งนะครับ ไปแล้วครับสำหรับช่องทาง Facebook และ YouTube ครับ ขอบพระคุณครับ